พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องความผิดฐานฉ้อโกงครับ ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ได้มีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสี่หนึ่ง ครับ มาตรา สามสี่หนึ่ง ได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม ทำ ถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจดังนี้ครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์เจ็ดสี่ทับสองห้าสามเก้า ได้วางหลักไว้ว่า คำคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอนนั้น จะถือว่าเป็นการหลอกลวงย่อมไม่ได้ จึงไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกง และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเก้าหกห้าเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด ได้วางหลักไว้ว่า ในเรื่องอนาคตที่รับทำแล้วแต่ไม่สำเร็จโดยมิได้ตั้งใจจะไม่ปฏิบัติตามคำรับรองนั้น ไม่เป็นการฉ้อโกง และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ศูนย์สี่หกทับสองห้าสามเก้า ได้วางหลักไว้ว่า ความ ขออภัยครับ หมายความรวมทั้งทรัพย์และวัตถุไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้ ดังนั้นการที่จำเลยหลอกลวงเอาเอกสารสัญญาของโจทก์ไป จึงครบองค์ประกอบของความผิดฐานฉ้อโกง ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ